ตอนนี้ไปเวลาเวลาไม่พอเวลาน้อยโยมไม่ยย่มหลายวันแล้วไม่ค่อยได้พูดกันไม่ค่อยได้ถามเพราะว่าวัดปราพงม,มันแขกมากทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีโอกาสที่จะพูดโยมของใครพิทยานุพิทยาโน <laughs> ยองของคิตใจยานูมาเยี่ยมจากปาร,รีสมาเยี่ยมหลายวันไปพักอยู่วัดป่โพงสามคืนแล้วก็จะมาพักอยู่ที่วัดปานานาชาติมีสามคืนอีกสองคืนก็จะไปกันนะฉะนั้นจึงถือโอกาสมาดีใจเท่าที่อุตสาพยายามมาเยี่ยมวัดหน้องป่าพง แล้วก็มีโอกาสมาเยี่ยมลูกพระลูกชายด้วยอืมแต่ก็ดีใจแต่ก็ไม่มีอะไรจะฝากวัตถุจริงของอะไรคงอยู่ประรีตคงจะมากแล้วเยอะแยะแล้ววัตถุแต่ธรรมะรู้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ที่จะบำรุงจิตใจของเราให้สงบระงับนี้ไม่ค่อยจะมี ที่อาตมาไปสังเกตเหตุการณ์แล้วมีแต่เรื่องจะทําให้จิตเรายุ่งยากลาบากวุ่นวายตลอดการตลอดเวลาที่อาตมาไปสังเกตเหตุการณ์แล้วรู้สึกว่าเมืองปารีสที่อยู่นั้นจเจริญด้วยวัตถุหลายอย่างอืมเป็นกาม,มารมมีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสมีปุตะปะธรรมารมณ เป็นที่ยั่วยวนของบุคคลที่ไม่รู้จักธรรมะให้มีความวุ่นวายมากฉะนั้นบัรนี้ขอฝากธรรมะซึ่งไปปฏิบัติอยู่กรุงปารีสเมื่อจากอาวัดหลองปพรงและวัดนานาชาติไปแล้วคือธรรมะธรรมะนี้ จะแปลไปด้วยเด ει. เอาเลยนะี่นะเอาเลยไม่สะดวกนะธรรมะนี้อ่าเป็นสภาวะอันหนึง่งซึ่งจะตัดปัญหาความยุ่งยากลำบากในใจของมนุษย์ทั้งหลายให้น้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกลัวว่ามันจะหมดไป สภาพอันนั้นเรียกว่าธรรมะ,ะทีนี่เราควรจะศึกษาเอาไปศึกษาประจำวันเอาศึกษาเอาธรรมะนี่ไปศึกษาประจำชีวิตเนี่ยไปประจำวันเมื่อมีอารมณ์อัะไรมากระทบกระทั่งเกิดขึ้นจะได้แก้ปัญหาจะได้เฉลยมัน เพราะว่าปัญหานี้ทุกคนออไม่หมายถึงแต่เมืองไทยเมืองนอกทุกแห่งถ้าคนไม่รู้จักแก้ปัญหาแล้วก็มีความทุกข์มีความเดือดร้อนเป็นธรรมดาออฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วมีวนนทางที่จะแก้ไขมันคือปัญญา สร้างปัญญาอบรมปัญญาคือทำปัญญาให้เกิดขึ้นจากจิตใจของเราสำหรับข้อประพฤติธปฏิบัตินั้นก็ไม่มีอะไรอื่นไกลที่อยู่ในตัวของเรานี่เองมีกายกับใจคนเมืองนอกกว่าเหมือนกันคนเมืองไทยก็เหมือนกันมีกายกับใจเป็นคนวุ่นวาย เป็นผู้วุ่นวายเป็นผู้จงบประงับก็คือกายกับใจอไอความเป็นจริงนั้นไอ้ใจของเรานั้นมันเป็นปกติอยู่เช่นว่าน้ำฝนเปรียบเหมือนน้ำฝนมันเป็นน้ํำที่สะอาดมันจะมีความใสบริสุทธิ์สะอาดเป็นปกติถ้าหากวัดเอาสีเขียว ใส่เข้าไปสีเหลืองใส่เข้าไปน้ำมันก็กลายเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีเขียวไปอันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นจิตเรานี้ก็เหมือนกันฉันนั้นเมื่อไปถูกอารมณ์ที่ชอบใจใจก็ดีใจก็สบาย เมื่อถูกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจแล้วใจ,ใจนั่นก็ไม่สบายใจนั่นก็ขุ่นมัวเหมือนกันกับน้ำที่สูกสีเหลืองมันก็เหลืองไปถูกสีดำมันก็ดำไปถูกสีเขียวมันก็เขียวไปมันเปลี่ยนสีไปเรื่อยไอ้ความเป็นจริงนั้นน้ำที่มันเขียวมันเหลืองนั่นปกติของมันมันเป็นน้ำใสสะอาดคือน้ำฝนเป็นปกติของจิตจิตของเรานี่ จิตของเรานี้กววันกันฉันนั้นเป็นจิตที่ใสสะอาดเป็นจิตที่มีปกติไม่วุ่นวายที่มันจะวุ่นวายนั้นเพราะมันเป็นไปกับอารมณ์มันหลงอารมณ์พูดจะเห็นชัดเดี๋ยวนี้ที่เรานั่งอยู่ในป่าที่มีความสงบนี่เหมือน,นกับใบไม้ใบไม้ถ้าไม่มีลมมาพัดมันก็นิ่งสงบ ระงับอยู่ถ้ามีรมมาพัดไปมันก็ปวดแปลงไปตามเรื่องของรมจิตใจนี้ก็มือนกันฉันนั้นถ้าอารมณ์มาถูกมันก็ปวดแปลงไปตามอารมณ์ยิ่ง้าไม่รู้เรื่องของธรรมะแล้วเขยิ่งปล่อยไปตามอารมณ์ของเจ้าของเรื่อยไปอารมณ์สุขก็ปล่อยไปอารมณ์ทุกข์ก็ปล่อยไปวุ่นวายเรื่อยไป จนกว่าชาวมนุษย์ทั้งหลายเกิดเป็นโรคประสาทเพราะไม่รู้เรื่องอปล่อยไปตามอารมณ์ไม่รู้จักตามรักษาจิตของเจ้าของเมื่อจิตของเรานี้เมื่อไม่ไม,ไม่เมื่อไม่มีใครตามรักษามันเมื่อไม่มีใครรักษามันก็เหมือนคนคนคนหนึ่งซึ่งปราศจากพ่อแม่ที่ดูแลก็เป็นคนอนาถานนคนอนาถานั้นก็ขาดที่พึ่ง คนขาดที่พึ่งก่อปิทุก์จิตนี้ปุ่มันกันฉันนั้นถ้าว่าขาดการโอกรบ่มนิสยัยทำความเห็นในถูกต้องแล้วจิตนี้ก็ลำบากมากฉันนั้นฉะนั้นการกระทำให้จิตสงบระงับนั้นในทางพุทธศาสนาท่านเรียกว่าการกระทำกรรมฐานกรรมฐานนี้ฐานะมันเป็นที่ตั้ง กรรมะคือการงานที่เราจะต้องทำขึ้นให้มีเช่นว่ากายเราเป็นส่วนหนึ่งกิตเหล่านี้ก็มีส่วน,นสองอย่างเท่านั้นแหละกายนี้เป็นสภาวะธรรมเป็นรูปธรรมท,ที่เรามองเห็นได้ด้วยตาของเรานามธรรมานั้นเป็นสภาวะอันหนึ่งซึ่งไม่มีรูปมองเห็นด้วยตาไม่ได้แต่เป็นของมีอยู่ เมื่อรวมตามภาษาสามัญระดักกายกับใจกายมองเห็นได้โดยตาเนื้อจิตมองเห็นโดยตาในคือตาใจมีอยู่สองอย่างพท่านี้มันวุ่นวายกันมิฉะนั้นการฝึกจิตที่จะฝากโยมในวันนี้ก็คือเรื่องกรรมฐานนี่เองที่จะฝากให้ไปฝึกจิตเอาจิตนี้พีจารณากายอ อจิตนี้พิจรารณากลา้จิตนี้คืออะไรจิตนี้มันก็ไม่คืออะไรมันถูกสมมุติว่าคือความรู้สึกผู้ที่รู้สึกรับอารมณ์ผู้ที่รับรู้อารมณ์ทั้งหลายในที่นี้เรียกว่าจิตใครเป็นคนรับรู้คนนั่นถูกเขาเรียกว่าจิตรับรู้อารมณ์อารมณ์ที่สุขบ้างอารมณ์ทุกบ้าง อารมณ์ดีใจบ้างอารมณ์เสียใจบ้างใครเป็นภาระที่จะรับรู้อารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ตัเห์หัวจิตแต่ปัจจุบันนี้จิตก็ยังมีเช่นอาตมาพูดให้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้จิตก็รับรู้ว่าพูดอย่างไรมันเข้าไปทางหูก็รู้ว่าพูดอย่างไรเป็นอย่างไรก็รู้จักอย่างนั้นอยู่ผู้รับรู้อันนี้เรียกว่าจิต จิตนี้ไม่มีตัวจิตนี่ไม่มีตนจิตนี้ไม่มีรูปจิตนี้เป็นผู้รับรู้อารมณ์เท่านั้ะไม่ใช่อื่นนี่เรียกว่าจิตจิตตัวนี่เนี่ถ้าหากเราสั่งสอนจิตอันนี้ให้มีความเห็นที่ถูกต้องดีแล้วจิตนี้ก็จะไม่มีปัญหาจิตนี้ก็จะสบายจิตมันก็เป็นจิตอารมณ์มันก็เป็นอารมณ์ อารมณ์ไม่เป็นจิตจิตไม่เป็นอารมณ์ที่เราจะมาพิจารณาจิตกับอารมณ์นี้ให้เห็นชัดอยู่ในจิตของเจ้าของนี้แล้ว่ะจิตเป็นผู้รับรู้อารมณ์ที่จอนต่อมาสองอย่างนี้มากระทบกันเข้าเกิดความรู้สึกทางจิตดีบ้างชั่วบ้างร้อนบ้างเย็นบ้างสารพัดอย่าง ที่นี้เมื่อเราไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหาทั้งหลายเหล่านี้ก็ทําจิตของเราให้ยุ่งการจะทําจิตในเป็นรากฐาน,นาก็คือกรรมฐานลมหายใจเข้าออกเป็นรากฐานเรียกว,ว่าอาณาปานสติอาณาปานสตินี้คือลมลมหายใจเข้าลมหายใจออกอืม เรียกว่าลมอนาปานสติที่นี่จะยกอารมณ์นี้เป็นกรรมฐานเป็นอารมณ์ให้รู้จักให้รู้จักการกระทากรรมฐานเพราะว่าอย่างอื่นมากมายหลายอย่างมันก็ยากลำบากอารมณ์นี้ดีกว่าเพราะว่าอารมณ์นี้เป็นมงกุฎกรรมฐานตั้งจะขั้งยึดดำบันมาแล้วเรานั่งสมาธิ ตอนเรามีโอกาสดีๆเราก็ไปนั่งสมาธิกำหนดเอามือขวาทับมือซ้ายขาขวาทับขาซ้ายจะตั้งกายให้มันตรงแล้วขนึกในจิตของเจ้าของว่าวัดนี้เราจะวางภาระทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดไปไม่เอาอะไรมาเป็นเครื่องกังวลปล่อยจะมีธุระอะไรมากมายก็ปล่อยทิ้งในเวลานั้นสอนจิต ของเจ้าของว่าบัดนี้เราจะกำหนดตามรมน,นี้ให้มีความรู้สึกอยู่แต่รมอย่างเดียวนี้เราก็หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกการกำหนดลมหายใจนั้นอย่าให้มันยาวอย่าให้มันสั้นอย่าให้มันค่อยอย่าให้มันแรงให้มันพอดีพอดีอดสติคือความระลึกได้ ัมปัดสัญญาคือความรู้ตัวอันเกิดขึ้นจากจิตนั่นแหละให้รู้ว่าลมออกให้รู้ว่าลมเข้าสบายไม่ต้องนึกอะไรไม่ต้องคิดไปโน้น ون, ไม่ต้องคิดไปนี่ในเวลาปัจจุบันนี้เรามีความรู้สึกว่าบัดนี้เรามีหน้าที่ที่จะกำหนดลมเข้าออกอย่างเดียวไม่มีที่หน้าที่จะคิดไปอย่างอื่นในปัจจุบันนี้แล้วก็กำหนดลมหายใจออก จะีวก็หายใจเข้าเรากำหนดสติความระลึกได้ตามก็ไปสัมปชัญญะความรู้ทัวบาดบนี้เรามีลมหายใจอยู่เมื่อลมเข้าไปครั้งแรกต้นลมอยู่ปลายจมูกนี้กลางลมอยู่หัวไทยคือหัวใจปลายลมอยู่สะดือนี่เมื่อหายใจออกมาต้นลมอยู่สะดือกลางลมอยู่หัวไทยปลายลมอยู่จมูก เมื่อลมหันใจเข้าไปต้นลมอยู่ปลายจมูกกลางลมอยู่หัไทยปลายลมอยู่สะดืออย่างนี้ให้รู้สึกอย่างนี้ต้นลมหนึ่งจมกูกสองหัไทยสามสะดือแล้วก็หนึ่งสะดือสองหัยใจสามจมกูกกำหนดสามการนี้ หายความกังวลทุกอย่างไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลยกำหนดตังนั่งกำหนดต่อไปให้รู้จักต้นดมกลางดมปลายดมต้นดมกลางดมปลายดมเสมอบางทีจิตใจของเรานั้นมันจะวิตกขึ้นมาอย่างอื่นคือยกเรื่องเราเรื่องต่างๆขึ้นมาเป็นตัวยกรมนี่ขึ้นมาเป็นอารมณ์ อ่ะจิตนั้นมันก็จะเป็นวิจาร์ณคือการพินิจพิจารณาคุกคลีไปตามอารมณ์อยู่เรื่อยไปทำอย่างนี้เรื่อยไปจนตลอดการตลอดเวลาต้นลมก็รู้จักกลางลมก็รู้จักปลายลมก็รู้จักสม่ำเสมอแล้วตอนนั้นไปจิตของเรานั้นจะมีความรู้สึกต้นลมกลางลม ปลายรวงอยู่ตลอดเวลาเมื่อทำไปทำไปเชนนี้จิตมุตุตาควรแก่การงานกายก็เป็นมุตุตาควรแก่การงานคือการขบเมื่อยทั้งหลายนี่มันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆไปกายมันก็จะเบาขึ้นจิตตันกกระรวงเข้ารวมหายใจกระเอียดเข้าน้อยลงน้อยลงสติคือความระลึกได้ น้ำป่ญญาญยคือความรู้ตัวนี้ก็เป็นกลุ่มก้อนอยู่กับจิตนี้เองเราทําแบบนี้ไปต่อไปด้วยเรื่อยไปจนปกว่าจิตนี้มันจะสงบระงับลงเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งคือจิตนี้มันจะฟักไฟอยู่กับลมนี้มันไม่แยกไปที่อื่นสบายไม่วุ่นวายต้นลมก็รู้จักกลางลมก็รู้จักปลายลมนรรี่ก็รู้จัก เมื่อรู้จักเช่นนี้เราก็กำหนดอยู่เสมอเมื่อจิตสงบระงับแล้วเราจะรู้อยู่แต่ปลายลมต้นลมนี่ก็ได้ไม่ต้องตามลงไปเอาแต่ปลายจมูกเรามันออกเดี๋ยวก็มันเข้ามันออกมันก็ไม่ต้องตามมันลงไปก็ได้เมื่อจิตสงบระงับแล้วอันนี้เรียกว่าทำจิตของเราในจุนจิตของเราสบายสงบความสงบของจิตเกิดขึ้นเนี่ย อให้หยุดจิตนี้เดียวหยุดอยู่กับอารมณ์หนึ่งจิตเป็นหนึ่งจิตอยู่กับอารมณ์อันเดียวคือลมหายใจเขาออกตลอดไปนี่การกระทําจิตเช่นนี้เดียว่าทําจิตให้สงบแล้วทําจิตให้เกิดปัญญาออันนี้เรียกว่าเป็นเบื้องต้นเป็นรากฐานปองรรมาฐานอันนี้ให้พยายามทําทุกวันทุกวันจะอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ในบ้านก็ได้อยู่ในรถก็ได้อยู่ในเรือก็ได้จะนั่งอยู่ก็ได้จะนอนอยู่ก็ได้ให้เรามีสติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ตลอดการตลอดเลลวลาอันนี้เรียกว่าการภาวนาการภาวนานี้เอ,อมีหลายประการเหมือนกันในอิริยาบถทั้งสี่มดเลยไม่ใช่ว่าจะนั่งอย่างเดียวจะยืนอยู่ก็ได้จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้ ขอแต่ว่าเรามีสติกำนดอยู่เสมอเลยว่าบัดนี้จิตใจเราอยู่ในลักษณนะอย่างไรมีอารมณ์อะไรเป็นอยู่จิตเป็นสุขไหมจิตเป็นทุกข์ไหมจิตวุ่นวายไหมจิตสงบไหมให้เรารู้เห็นอยู่อย่างนี้นี่หมายความว่าให้รู้จากความผิดชอบในเรื่องจิตของเราอยู่ตลอดการตลอดเวลานี้เรียกว,ว่า การทำจิตของเราให้สงบเมื่อจิตสงบแล้วปัญนญะามันจะเกิดปัญญามันจะรู้ปัญญามันจะเห็นนะเมื่อจิตสงบแล้วเอาจิตที่มันสงบนี้พิจารณาพิจารณาหรือพิจารณากรรมฐานคือร่างกายของเราตั้งแต่ศรีรษะลงไปหาปลายเท้า ตั้งแต่ปลายเท้าเป็นมหาศีระะเอาจิตท,ที่สงบเลพิจารณากลับไปกลับมาอยู่ที่ให้เห็นเกศาโลมาณสาตันตาตาโจเป็นกรรมฐานนี้ว่าห้เห็นว่ารูปร่างกายทั้งหลายนี้มีดินแล้วมีน้ำแล้วก็มีไฟแลว้วก็มีลมกลุ่มทั้งสี่กลุ่มนี้ท่านเรียกว่ากรรมฐาน เรียกว่ากรรมฐานเรียกว่าธาตุธาตุดินธาตุน้ําธาตุไฟธาตุลมมาประชุมกันเข้าเรียกว่ามนุษย์เรียกว่าจักรนี่พระบรมศาสดาท่านสอนว่าอันนี้สักว่าจะธาตุนะคือดินอว,ว,วัยวะร่างกายเรานี่สิ่งที่เคลื่อนแข็งทั้งหลายมันเป็นดินเป็นธาตุดินสิ่งที่มันเหลวไหลเวียนไปอยู่ในร่างกายเรานี่ยจะนิว่าธาตุนะ ลมพัดขึ้นบังบนลงเรื่องต่ำนี้ท่านปริวัิิถาดลมความร้อนอบุญในร่างกายทั้งหมดนี้ก็ท่านบริวาธถตดไฟที่นี่คนคนหนึ่งเมื่อแยกออกแล้วก็มีสี่ประการเท่านั้นคือมีดินมีน้ำมีไฟมีลมสัตว์ไม่มีมนุษย์ไม่มีอะไรไม่มีไทยไม่มีฝรังไม่มีขมีไม่มี ยวนไม่มีเล่าไม่มีไม่มีใครมีดินมีน้ำมีไฟมีลมเท่านี้เป็นอยู่ที่นี้ยิงสมมุติว่าเป็นบุคคลเป็นสัตว์ขึ้นมาในความจริงว่าเห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เลว่าไม่มีอะไรก็ดินก็ดีน้ำก็ดีไฟก็ดีลมก็เรียกว่ามนุษย์นี้เป็นกอบไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตา คือเป็นของแม่แน่ยืนเป็นของไม่ยังยืนเป็นของแม่แน่นอนเป็นของหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอยู่จนี้ไม่ยังยืนอยู่กับที่แม้แต่ว่า้ร่างกายของเราก็ไม่ไม่แน่ไม่นอนเคลื่อนไหวไปมาอยู่เสมอเลยทีเดียวเปลี่ยนไปผมก็เปลี่ยนไปขนก็เปลี่ยนไปหนังก็เปลี่ยนไปสารพัดอย่างมันเปลี่ยนไปหมด ถึงแม้ว่าจิตใจของเรานี้กุมันตันมันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาสารพัดอย่างเต่มันจะคิดไปบางทีคิดขาดตัวตายก็ได้บางทีคิดสุขก็ได้บางทีคิดทุกข์ก็ได้สารพัดอย่างอันนี้ก็ไม่แน่นอนถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ไปเชื่อจิตของเราดวงเดียวนี้มันก็โกหกเราเรื่อยไปเป็นเป็นทุกข์บังเป็นสุขบังรลับทับซ้อนกันไป นี่เดี๋ยจิตนี่มันก็เป็นของไม่แน่นอนกายนี่ก็เป็นของไม่แน่นอนรวมแล้วเป็นอนิจจังรวมแล้วเป็นทุกขังรวมแล้วเป็นอนัตตาสิ่งทั้งหลายนี้พระบรม,มครูของเราท่านจึกว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเดียงกว่าธาตุคือดินน้ำไฟลมธน,นั้นเอันนี้เรื่องการพิจารณาเอาจิตมาพิจารณามันเห็นชัดลงไปเีแล้ว เมื่อมันห็นชัดตรงไปแล้วอุปทานที่ถอนว่าเราสวยบ้างเรางามบ้างเราดีบ้างเราชั่วบ้างเราทุกบ้างเรามีบ้างเราอะไรอะไรบ้างหลายๆอย่างนี่มันก็ถอนไปถอนไปเห็นสภาวะอเดียวกันเห็นมนุษย์สัตว์ทั้งหลายเป็นอเดียวกันเห็นไทยเป็นอเดียวกันกับฝรั่งเห็นฝรั่งเป็นเดียวกันกับไทยสารพัดอย่าง มันเป็นธาตุเท่านั้นคือเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นดมเมื่อจิตต่อเห็นเช่นนี้มันก็ถอนอุปทา,านความยึดมัน่นความถือมัน่นออกจากจิตใจของเจ้าของเมื่อพินาเห็นอนิจจังโกขังนาตาอะไรตัวเราก็ไม่มีสัตว์ไม่มีแล้วมันก็น่าสังเวชถอนอุปทา,านออกแล้วอถอนอุปทา,านออก ไม่ก็ประยุทธว่าเป็นตัวว่าเป็นต้นว่าเป็นเราว่าเป็นเขาสารพัดอย่างอืมจิตใจเห็นเช่นนี้มันเกิดทิพิทาความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดคือเห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนาตาแล้วจิตใจเราเคยจุดจิตใจเราก็เป็นธรรมะราคะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดี มันก็ลดน้อยถอยลงไปทุกทีทุกทีทุกทีทกทผ้นี่สุดเลือจแต่ทำคือจิตนี้เป็นอยู่เท่านั้นอันนี้เรียกว่าการทำกรรมฐานฉะนั้นั่นนี้จึงจะขอฝากโยมเอาไปพิจิตริจารณาเอาไปศึกษา,าป,ประจําวันประจําชีวิตของโยมแม่มารับธรรมโอวาทคําสั่งสอนไปจากมาจากวัดนองประโพง์ หรือวัฒนาชาติแล้วอันนี้เป็นมรดกถูกทอดนี่เรโยมมาคราวนี้นะพระทั้งหมดทางพระลูกชายด้วยทางพระอาจารย์ทางหลายด้วยแล้วขาเอาธรรม,มานี่ฝากเอาไปพินาใจเราก็จะสบายต่อไปนี่ใจจะไม่วุ่นวายใจก็สงบระงับกายวุ่นวายก็ช่า,า,า,างมันใจไม่วุ่นวายเขาวุ่นวายในโลกเราไม่วุ่นวาย ถึงแม้ความวุ่นวายจะในเมืองนอกมากเราก็ไม่ต้องวุ่นวายพอจิตเราเห็นแล้วเป็นธรรมแล้วอันนี้เป็นหนทางที่ดีที่ถูกต้องมีฉะนั้นจงจำเอาไปพิจิตรีเจรนา